อันนี้ ถนนสิริ มังคลาจารย์นะซอย3นะครับ ก็ อยู่ถัดจากนิมมานมานะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปร้านลับกันนะผมยังไม่เคยเจอใครรีวิวเลย ไปดูกันว่ามันมีอะไรข้างในนะอยู่สุดซอยเลยนะครับ นี่หน้าร้านนะ เคซี่เคอรี่นะ ร้านลับนะครับ ยังไม่เคยเจอใครรีวิวนะ วันนี้พามาชิมนะอยากรู้ ว่าเป็นยังไงลองเข้าไปดูนะอันนี้ก็จะเป็น โบชัวนะอันนี้ก็จะเป็นป้ายร้าน เดินเข้ามาในซอยก็จะแบบ มืดๆอยู่ในเลยสุดซอยนะครับ เดินได้เพราะว่าเราพักอยู่แถวแถวย่านนิมมาน ข้าวแกงกะหรี่จานใหญ่มาก ใหญ่